เนี่ยมาดูครับผม อันนี้ปลานิลเหมือนกันครับ จะเป็นไซส์ปลาเค็มนะสวยๆเลยนะ นี่ครับนู่นครับ ไซส์ปลาเค็มกำลังดีเลยครับ นี่น่าจะเอาไปทำปลาเค็มนะ ปลาสวายเหรอนี่ปลาสวายนะ ตัวอ้วนเลยนะโล25นะครับป้า มีปลาเนี่ยปลาจีน ปลาจีนสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย นี่ ตัวใหญ่เลยนี่ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับมา นี่ปลานี่คือปลาบึกเนาะ นี่ปลาตาต่ำปลาบึกยักษ์ตัวใหญ่น่าจะ ร่วม30โลมั้งตัวเนี้ย40โล อันเนี้ย40โล
พอดีพี่
นี่40โลพอดีปลาบึกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่อ่างทองนะครับตลาดทรัพย์ทวีอ่างทองปลาสดนะครับเดี๋ยวพาคลิปนี้พาเพื่อนมาดูปลาอ่างทองตอนประมาณตีสองกว่าๆนะเนี่ยปลากำลังจะมาลงนะครับนี่ มาได้เลยนะอยู่ที่อ่างทองตลาดทรัพย์ทวีเปิดทุกวันนะครับประมาณตี 1:30ถึงประมาณเที่ยงนะครับบ่ายๆเนี่ยก็มีเดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยครับไปเลยครับตามมาเลยครับผม ไปดูได้เลยครับผมมาปลาเยอะแยะ ตอนนี้ตี 2เลยนะครับมา ปลากำลังลงมาใหม่ๆนะครับผมอยู่ที่ พิกัดนะครับตลาดทรัพย์ทวีอ่างทองจะไปดูปลากันครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ครับผม เนี่ยมาดูปลา ปลาสวายเหรอนี่ปลาสวายนะ ตัวอ้วนเลยนะโล25นะครับป้า
อันนั้น25
ครับสวัสดีครับ
ปลาใหม่นี่30 บาท
30 บาท
จ้า
แฟนดูให้ดูใกล้ๆสวยๆเลยอันนี้ร้านอะไรนะชื่อ
ร้านเจ๊กริมค่ะ
เจ๊กริมเนาะเจ๊กริมนะครับผม เจ๊กริมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ฝากร้านหน่อยครับมีอะไรบ้างปลาตอนนี้ครับ
ค่ะ มีทุกปลาเลยค่ะวันนี้ปลาสวายปลาจีนจ้ะ
เพิ่งจะลงเนาะ ดูข้างในนู่น
ไข่ปลาปลาทำจ้ะ
ไข่ปลา จ้ะ ฝากเบอร์โทร
มีทุกปลา
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
แต่081
0818524201ค่ะ
มาได้เลยเนาะตลาดอ่างทองนะครับ
ค่ะตลาดปลาอ่างทองค่ะ
ตลาดทรัพย์ทวีเนาะเปิดตั้งแต่ ตี 2เหรอ
ตี 2
ตี 2ถึงประมาณกี่โมงครับ
อยู่ยันเที่ยง
เที่ยงประมาณเที่ยงนะเดี๋ยวมาดูได้เลยครับปลาสดใหม่ๆ
ค่ะ
ลงกันใหม่ๆเลยนะครับผม
จ้ะ
โอเคครับขออนุญาตนะครับป้า
ค่ะ
เดี๋ยวก็ชมพาชมครับป้า อันนี้ไข่ปลาครับผม ไข่ปลา แล้วก็ปลานิลนะนี่แฟนดูปลานิลทำ ปลานิลทำนี่ทำหัวตัดหัวเลย มีปลาเนี่ยปลาจีน ปลาจีนสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย แล้วก็มีปลาไหล เนี่ยเพิ่งจะลงนะครับยังมาไม่หมดนะ อันนี้คือปลามาจากบ่อนั้นเพื่อนนี้ คือมาจากบ่อออกมาแล้วก็มาลงสดๆเลยนะครับผม นี่ครับผมไป เนี่ยกำลังจะลงนะครับเพิ่งยังลงไม่เสร็จนะโอ้มาดูปลาใหญ่ อันนี้ร้านเจ เนี่ยครับร้าน เจ๊กิมปลาสดเนี่ยครับผมเบอร์โทรตามนั้นนะ แล้วก็มาดูเอกแพรปลาสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เอกแพรปลาเบอร์โทรแฟนดู เดี๋ยวมาดูปลาบึกยักษ์ เพิ่งจะลง นี่ ตัวใหญ่เลยนี่ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับมานี่คือปลาบึกเนาะ นี่ปลาตาต่ำปลาบึกยักษ์ตัวใหญ่น่าจะ ร่วม30โลมั้งตัวเนี้ย
40 โลพี่
40โล อันเนี้ย40 โล
40 โลพอดีพี่
นี่40โลพอดีปลาบึกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหตัวใหญ่นะครับไม่เคยเจอนี่เพิ่งจะครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่สวยๆเลยนี่ปลานิล
ปลายี่โซ
ปลายี่สกนะปลาจีนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มลงนะ
ปลาจีใช่ครับ
นี่ครับแล้วก็ปลาสวายเนี่ย โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้30 บาท
โล30 บาทตัวใหญ่
อันนี้ปลาไม่น้ำ ปลาโบ
ปลาแม่น้ำอ๋อ ปลาบ่อปลาแม่น้ำอ่ะ
ใช่ครับ
คัดแยกตัวสวยๆนะครับสวัสดีครับเพิ่งจะลงเนาะ มาอัปเดตให้
ปลายังไม่ลงครับเปิด
ปลายังไม่ลงเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนลงใหม่ๆที่อะไรครับลง
ตี 2:40
เดี๋ยวมาดูตอนตี 2:10เดี๋ยวพาเดินก่อน เดี๋ยวตอนลงใหม่ๆยิ่งน่าดูครับผมไปเดี๋ยวเดินดูก่อนนะเดี๋ยวมาดูตอนลงอีกทีหนึ่งไป เดี๋ยวไปดูปลาลงจาก ท้ายรถใหม่ๆเลยครับนี่ครับคือปลาสวายนะ ดูนะครับผมอันนี้คือ ปลาเดี๋ยวมาคัดตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปที่แพนะ ตรงนี้คือจุดคัดนะครับผมนี่ อันนี้คือปลาสวายน็อกน้ำแข็งมานะครับผม สดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนี่มากันเป็น2 ตัน2 ตันตันนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแบบเป็นปลาออกนะครับผมนะ ออกน้ำมาเนี่ยเดี๋ยวไปดูก็จะคัดตรงนี้นะ อันนี้คือจุดคัดปลาจุดคัดไซส์นะครับผมนะ กันให้ดู สดๆใหม่ๆเลยเย็นๆเลยนะ น็อกน้ำแข็งมาเย็นๆเลยครับเป็นปลาสวาย ครับผม มาดูปลาสดๆเลยครับปลาเป็นปลาทับทิมนะครับผมนี่ร้านเบิร์ด แพปลานะครับผมไป ดูเบอร์โทรก่อน ขออนุญาตนะครับ อันนี้ปลาทับทิม แบบนี้นะครับเอาใหม่เลยนะนี่โลเท่าไหร่ครับผมขออนุญาตนะครับ75เนาะผมมาจาก YouTube นะ อ่ะดูก่อนนะครับผม นี่75 บาทมีตัว สดๆก็มีนะครับแล้วก็เป็น แบบ ฟิตมาก็มีนะ นี่จ้ะมาได้เลยนะอยู่ที่ เบิร์ดแพปลา อ่างทองนะครับผม นี่เปิดประมาณตี 2แล้วครับผมกำลังลงปลานะมีเยอะนะครับผมไปดูกันข้างด้านหลังก็มีนี่กำลังคัดอยู่ครับ นี่จ้ะ โอเค เดี๋ยวไปดูร้านเจ๊หมวยปลาสดนะครับเบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนนะ เจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ เจ๊ทางไหนสวัสดีครับเจ๊มาผมมาจาก YouTube เนาะ YouTube ครับผมเดี๋ยวมาดูปลากัน อันนี้คือปลาบึกปลาบึกปลาบึก
ร้อยขายของ
ปลาบึกหั่น
เขามาถ่ายนี่เฉย ปล่อยเขาอยากขายอะไรก็
อ่ะ ให้ถ่ายนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ มาจาก YouTube ครับเจ๊
จ้า
จ้าเคยมาถ่ายอยู่นี่ปลาบึกครับผม110 บาทปลาบึกหั่นนะครับแล้วก็85 บาทเป็นปลาดุกหั่นชิ้นนะครับผม อันนี้ไข่ปลาสดๆ50 บาทครับหมูนี่เป็นยาวเลยนี่ แล้วด้านในก็เป็นปลาทอดมันเนาะปลาบด อันนี้ก็ปลาบึกนะครับปลาบึก8 โลกว่าโลละ55 บาท จ้ะแล้วก็ปลาสวาย ปลาสวาย35 บาทครับผมนี่จ้ะตัวประมาณ 3-4 โล เนี่ยสวาย30 บาทไซส์รองลงมาหน่อยแล้วก็33ไซส์กลางๆครับผมนี่จ้ะร้านเจ๊หมวยเนาะโอเค มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดทรัพย์ทวีอ่างทอง อันนี้ อาคารอะไรครับ
เนี่ยแกกลับมาร้อยอ้อยเนี่ยอับอายเนี่ยอ้อย
อ๋อร้านเดียวกัน สวัสดีครับ ครับ
อ้อยเนี่ยมาดูเนี่ย
<laughs>
เหรอ
อ่ะ
ร้านเรานี่โคตรจะสะอาดมากเลย
สะอาดครับร้าน เนี่ยร้านเจ๊หมวยร้านเดียวกันป่ะครับทางนู้น
เหมือนกันจ้ะ
อ๋อเจ๊เล็กนะครับ
อันนี้ก็นี่แล้วลูกๆค่ะ
อ๋อ ร้านเดียวกันนะครับมีสองชื่อสองเบอร์เนาะ
ร้อยเดี๋ยวเห็นน้องจะเรียกให้หน่อยนะเดี๋ยวอีกสัมผัส
อ่ะถ่ายไว้ โอเคไหม
01 ทอดมัน3ถุงนะใช่
โอเค จ้าสวัสดีครับเจ๊
แล้วก็ 7409 สวายจ้าไม่เป็นไรจะไม่ยุ่งว่าไงคะ
เจ๊กำลังยุ่งอยู่ ครับผมสวัสดีครับเจ๊ฝากร้านหน่อยครับเจ๊จะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับพิกัด
ตั้งอยู่ที่ตลาด ทรัพย์ทวีค่ะอ่างทองตรงข้ามกับแต้ค่ะช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ทรัพย์ทวีเนาะ จ้า มาได้เลยนะครับผมเปิดกี่โมงครับเจ๊
ค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 2 ถึง2
ที่ 2โมงเย็นเนาะปลาเรามีเยอะแยะระวัง
โมงเย็นจ้ะ จ้า มีปลาบึกค่ะมีปลาสวายหั่นชิ้นมีทอดมันมีเนื้อปลา
ครับ ครับ จ้า
มีปลาสวายตัว
จ้า
มีปลาบึกหั่นชิ้นค่ะแล้วก็มีไข่ปลาทุกไข่เลย
ครับมีทุกอย่างเลยนะมาได้เลยเนาะก็เบอร์โทรตามนี้นะครับเนาะเจ๊เล็ก
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะแล้วก็ข้างหน้าด้วยค่ะ
แล้วก็ มี2ป้ายนะครับนะโอเคครับผมขอบคุณมากครับเจ๊สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะมีเนื้อปลาด้วยค่ะมีลูกชิ้นค่ะ
จ้าสวัสดีครับขอบคุณมากครับเจ๊กบต่อครับผมไป อ่ะเดี๋ยวโอแอปนะครับรับซื้อจำหน่ายกบนะครับตามเบอร์โทรตามนี้ขออนุญาตนะครับเจ๊ดีครับผม มาจาก YouTube เดี๋ยวมาดูกบก่อน กบสดๆแบบนี้เลยนะอยู่ในตะกร้านะ ใส่สวยๆเลยโลเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
75 80 85 จ้ะ
75 80 85เนาะตามไซส์นี่เบอร์ เล็กเบอร์กลางใหญ่นี่ใหญ่อยู่นี่นะ
เล็กกลางใหญ่
สวยๆเลยครับผม โอเคนี่ก็มาแบบนี้เลยนะ สดๆใหม่ๆเนาะครับเนาะขออนุญาตนะครับผมจะมาได้เลยนะเบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนนะ สนใจก็โทรมาอยู่ที่อ่างทองนะครับปลาสดๆใหม่ๆนะไอ้กบสดๆใหม่ๆเนาะ โอเค ไป ขออนุญาตนะครับกบสัมภาษณ์หน่อยจ้าชื่ออะไร <laughs> ฝากร้านหน่อยครับร้านชื่ออะไร
ร้านชื่อโอแอฟค่ะ
โอแอปเนาะเปิด
ค่ะ
มีกบ3ไซส์นี่เนาะสดๆใหม่ๆเลยเนาะ
สามไซส์ค่ะจ้ะ
อันนี้รับทำให้ไหมครับ
ก็รับทำแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอะจ้ะ
รับทำด้วยเนาะ จ้ะมาสั่งได้เนาะตามเบอร์โทรนั่นแหละ
ตามเบอร์โทรเลยค่ะ
เปิดกี่โมงครับเปิดตีอะไร
ตี 1ค่ะ
ตีหนึ่งถึงประมาณกี่โมงครับ
ถึงร้านเหรอ
ปิดร้าน
ถึงร้านปิดร้านประมาณ เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งตอนเที่ยงนะประมาณเที่ยงนะครับผมเที่ยงวัน
นั่นแหละประมาณนั้นเลยจ้ะ
จ้ะมาเลยกบสวยๆเลยนะนี่ มาดูใกล้ๆเลยครับผมนี่มีอยู่3ไซส์
สามไซส์
70 8 75ป่ะ75 80 85เนาะ
ใช่จ้ะ
3ไซส์นะครับโอเค ขอบคุณมากครับผมจ้าไป
ขอบคุณค่ะ
เปิดจำหน่ายนะ ตี 2:40นะครับก็จะเริ่มปล่อยปลาคัดปลาแล้วนะครับมาได้เลยครับผมเนี่ยเริ่มปล่อยกันแล้วนะเดี๋ยวคัดปลาเสร็จก็เนี่ยครับมาดูบรรยากาศเป็นปลานิลนะ แล้วคัดไซส์แล้วก็จะไปที่แผงนะครับผมนะ อันนี้ก็จะคัดไซส์ เป็นปลาสดๆ จากบ่อนะครับมาเป็นปลาบ่อคัด ไซส์มาครับผมก็ออกมานะเป็นปลาสด สดๆใหม่ๆนะครับผม นี่ ครับผม ปลานิลคัดไซส์นะ มาได้เลยนะมันตี 2:40ก็จะเริ่มคัดปลาปล่อยปลาจากรถนะครับลงมาคัดกันเนี่ยพร้อมกันหมดเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็จะปล่อยพร้อมๆกันเลยครับนี่แอนให้ดูบรรยากาศพร้อมกันเลย เยอะนะครับเดี๋ยวจะเข้าบ่อ เดี๋ยวปลาเนี่ยก็จะมาชั่งกิโล เดี๋ยวจะเข้าไปที่แผงนะ เดี๋ยวเราตามไปดูที่แผงนะครับนี่คือบรรยากาศ การลงปลาไปเดินไปดู หลายๆเจ้าปะ นี่คือบรรยากาศครับนี่เห็นไหมปลาสดๆใหม่ๆ ดูสดๆเลยนะครับเป็นปลาออกนะ ขออนุญาตนะครับ เป็นปลานิลนะครับไซส์ใหญ่ตัวเนี้ย เนี่ยนะครับผมก็เริ่มคัดกันแล้วนะ นะครับ โอ้สวยๆเลยนี่เห็นไหม ปลาสดๆเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
แล้วก็แล้วชั่งกิโลกี่กิโล50เหรอ ประมาณ50โล
นี่ลุงน้อย channel ไง
ลุงน้อย channel ครับ
แล้วลุงน้อยไปไหน
ครับผม
ลุงน้อยไปไหน
เนี่ย
ลุงน้อยที่หาปลานะ
<laughs> อันนั้นลุงน้อยปรากฏครั้ง
ไม่ใช่ คนละช่องนะ อ๋อ
อันนี้ลุงน้อย channel หาปลาเหมือนกันมาหาตามตลาดไม่ได้ไปหาที่แม่น้ำ <laughs> ฝากด้วยนะลุงน้อย channel
ครับผม
นี่ ลุงน้อยหาปลาหาในตลาด
อ๋อ
ไปหาแม่น้ำไม่เป็นอ่ะนี่ครับลุงน้อย channel เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู นู่นครับบรรยากาศครับผม เห็นไหม ไป นี่ไปดูใกล้ๆนี่ ไปแพนไปอินเสิร์ตไว้ นี่นะครับผม ปลาสวยๆมาใหม่ๆเลยนะครับก็จะเด่นแบบนี้ <laughs> เห็นนะ มาดู นี่มาแบบสดๆเลยนะครับ เห็นไหม เยอะๆเลยเป็นปลาออกสวยๆเลย เนี่ยมาดูครับผม อันนี้ปลานิลเหมือนกันครับจะเป็นไซส์ปลาเค็มนะสวยๆเลยนะนี่ครับอันนู้นครับ ไซส์ปลาเค็มกำลังดีเลยครับนี่น่าจะเอาไปทำปลาเค็มนะ ฝั่งนี้ก็เป็นปลาใหญ่ เป็นดูมาดูปลาใหญ่ นี่ครับโอ้โหสวัสดีครับผมขออนุญาตนะครับมาทำ YouTube ให้ครับ มาจากช่อง YouTube ครับ โอเค นี่ครับผม ทำครับเนี่ย ขออนุญาตนะมาถ่ายทำให้เฉยโปรโมทให้ครับผม
ครับผม
ครับผมขออนุญาตตลาดแล้วตลาด อ่ะมาถ่ายทำให้นี่นะครับมาได้เลยนะ ตัวไซส์ใหญ่ๆเลยนะตัวใหญ่เลยนะ โอ้ปลาใหญ่มากครับ <laughs> สวยๆนะครับผมมาได้เลยนะถ้าสนใจก็มาดูมีหลายไซส์ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะครับปลานิลคัดไซส์สวยๆเลยนะอยู่ที่อ่างทองนะครับปลาสดอ่างทองครับผม เปิดต้นประมาณ ตี 2:40นะครับแล้วก็จะเข้าไปที่ตลาดที่แผง นี่ครับผมก็จะกระเด็นนิดนึงพอโอเคครับผม พอลงจากบ่อก็จะ เดี๋ยวใส่ซาเล้งแบบนี้นะเดี๋ยวตามไปดูไปลงตรงไหนนะเนี่ยครับไปเดี๋ยวไปดูว่าเขาไปลงตรงนู้นนะครับตรงที่แผงไป ดูที่นะ แล้วถ่ายนี้ก็จบมั้ง อ่ะฝากร้านหนะครับเจ๊เงาะ
ไม่รู้จะพูด
<laughs> เจ๊เงาะอ่างทอง
เออ ฝากร้านด้วยเจ๊งอ่างทอง แล้วก็มีลังโฟมส่งทุกจังหวัดในประเทศไทย
ครับผม ส่ง นะครับผม มาได้เลย
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้
นี่ครับ
0877603216
ครับ
โทรมาถามก่อนก็ได้
จ้า
ก็คือซื้อราคาส่งก็จะถูกไปอีกหน่อยนึงถ้าราคาหน้าร้านก็ปกติ
ครับผม ครับผม
ให้มาคุยกัน
โทรมาคุยก่อนนะครับผม
ถ้ามาในนามอะไรนะ
สั่งทั่วประเทศ ลุงน้อย channel
ลุงน้อยแต่ channel นี่มีส่วนลดอีก
<laughs> ครับผมเจ๊ใจดี
ลูกค้ามาวันนั้นบอกว่ามาในนามลุงน้อยต้องมีส่วนลดอีก พิเศษพิเศษ
<laughs> พิเศษเลยนะครับเนาะโอเคครับ
ฝากด้วยค่ะ
เจ๊เปิดกี่โมงตีอะไรครับผม
เปิดตั้งแต่ตี 1:30 ยันไม่เกินบ่ายโมง
ตี 1:30 เนาะ เที่ยง ไม่เกินบ่ายโมงนะครับมาได้เลยนะ
ถ้าจะโทรสั่งจองล่วงหน้าก็โทรมา
อยู่ที่อ่างทอง โทรมาก่อนนะครับผมก็
ก่อน
มีทุกปลานะครับสั่งได้เนาะ โอเคก็ขอบคุณครับเจ๊สวัสดีครับผม จ้ะ โอเคครับลุงน้อยก็พาชมทั่วเลยนะนี่คือบรรยากาศนะครับผม ตลาดอ่างทองปลาสดนะครับเช้าๆแบบนี้นะของมามีใหม่สดๆเลยนะครับผมก็เป็นปลามาจากบ่อออกมาสดๆใหม่ๆนะครับก็เชิญชวนเลยนะครับ ใครจะมาซื้อไปขายต่อหรือจะเอาปลามาส่งก็ติดต่อที่ตลาดอ่างทองได้ครับมาได้เลยนะเปิดตั้งแต่ประมาณตี 1ถึงประมาณเที่ยงนะครับลานปลาสดก็จะมี โซนนู้นครับป2มีนะฝั่งนู้นก็จะเป็นคัดปลาที่พาไปดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแพที่มาลงแล้วก็คนซื้อก็จะมาซื้อตรงนี้นะมาได้เลยปลาสดๆใหม่ๆครับมีทุกวัน มีทุกวันราคาส่งราคาถูกแน่นอนครับโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวลุงน้อยพาไปดู ปลาเค็มนะปลาเค็มปลาสลิดพวกปลา ดุกปลาช่อนนะครับผมวันเดี๋ยวพาไปดูในคลิปถัดไปนะฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ